มันสามารถเกิดกระบวนการปรุงอาหารได้
เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นร่างข้อเสนอเชิงนโยบาย
วิชาการนะ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด นายธงชัยพูดเพราะ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด และพนักงาน ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการจัดทำข้อเสนอ เพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดนครราชสีมา
นึกว่าแกจะ
ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 2 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองระเวียง ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนางสาวอรวรรณมีใหม่
ไม่มีหวยเนาะ
นายอำเภอเมืองนครราชสีมา
ถูกกันไหมล่ะ
เป็นประธานเปิดโครงการ
50 ไม่ถูกเนาะ ไม่ได้เห็นดาก็เนี่ยพอเราไป แต่เช้าเนาะไปทำไร่ทำรุ่นอะไรของเราเนี่ยคือช่วงเวลา ระหว่างวันเนี่ยก็ลองดูกิจกรรมที่จะมาช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มผลผลิตนะคะเขาบอกว่าให้ทำอะไรนะเอา ท่อนพันธุ์ที่สะอาดเนื่องจากว่าท่อนพันธุ์
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินการในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายแบบมีส่วนร่วม จากล่างสู่บน โดยรับฟังปัญหาความต้องการ และข้อเสนอแนะ แนวทางในการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรจากพื้นที่ โดยการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นแบบมีส่วนร่วมนั้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดทำโครงการจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนด นโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรตัวแทนองค์กรเกษตรกรเข้าร่วมกว่า 60 คน ซึ่งข้อเสนอที่สำนักงานได้จัดทำตามกรอบแนวทางการรายงาน ผลการศึกษาด้านการปกป้องสินค้าเกษตรไทยจากสินค้าเกษตรต่างประเทศ กับข้อเสนอเชิงนโยบาย แนวทางการปกป้องสินค้าเกษตรไทย จากสินค้าเกษตรต่างประเทศ พืชเศรษฐกิจมันสำปะหลัง และแนวทางรายงานผลการศึกษาการคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม กับข้อเสนอเชิงนโยบายการคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม ตามความเหมาะสมการใช้ที่ดินจังหวัดนครราชสีมา และในเวทีได้มีการนำเสนอองค์ความรู้เพิ่มเติม ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง ที่แพร่ระบาดอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยนายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา
ประกาศแล้วว่าเราจะปลูกมันสำปะหลังพันธุ์แว็กซี่แต่พันธุ์แว็กซี่เนี่ยเราเข้าถึงยากเพราะว่าประเด็นที่หนึ่งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเกษตรกรเราปลูกเนี่ยได้ผลผลิตที่แล้ว นะฮะ ไนโตรเจนเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้ 30% คือใส่ปุ๋ยไป100 กิโลกรัม ไนโตรเจนเอาไปใช้ประโยชน์ได้30 กิโล หายไป70ปลูกไข่
และมีเกษตรกรเสนอแนะในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายเพิ่มเติม
นะไว้เฉยๆก่อนฉันนึกว่าแกจะปลูกมันต่อนี่
ในหลากหลายประเด็น ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจะได้รวบรวมประเด็นปัญหาและดำเนินการต่อไป
โรงงานมันอยู่ตรงไหน